โอ้ทุกคน
โอ้ ลงเลยเด้อ้
เอ ยอืม
อุ
อันนี้คือกั้ง
้ย กั้ง
ใครว่าน่ากินบ้างครับกดบวกหนึ่งมาหน่อย
อุ้ยเป็นตะแสบเนาะ
มีคนหิวมีคนหิว
ไทยแลนด์ฟินว้าว
วันนี้พาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวที่ขนอมนะครับ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มฌัมชามยักษ์ค่ะทุกคนอยู่ที่นครศรีธรรมราชค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
วันนี้มีชามยักษ์ไหมคะ
นี่ค่ะ
ป
หุย
อุ้ย
าด
ไม่มีเลยเป็นบอ
แมน
แซ่บบ่ละเส้นมีมันแซ่บบ่
อันนี้ยังนี่ มันเลือกเส้นได้เส้นมา
มาม่าต้มยำทะเลเดือด
เอามาม่า
ม่า
เออ
ต้มยำทะเลเดือด
เอาอันนี้แหละค่ะแล้วก็เอากากเจียวอันนึงโอเคค่ะ
<laughs> มาลุ้นมา
มาลุ้น ว่าซ้ำสิยักษ์ซ้ำใดค่ะ ปอ
<laughs> โอ้ทุกคน
ป้าเบิดบะเนาะเฮา
ชามนี้เท่าไหร่นะพี่
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้าค่ะทุกคนค่ะเป็นซีฟู้ดนะคะมีกั้งมีกุ้งมีปลาหมึกมีไข่นะคะ
เดี๋ยวขอดูตัวนี้
อุ
อันนี้คือกั้ง
้ย กั้ง
แน่นๆเลยว้าดคือสีหิวแห้งเนาะ
เออ
<laughs> เอาถ้วยมาใส่ไก่
พ่อละคนหน่อยๆอย่ากินหลายมาให้คนไง
โอ๊ย
<laughs> นี่ใครว่าน่ากินบ้างครับกดบวกหนึ่งมาหน่อย
อุ้ยเป็นตะแสบเนาะ
เดี๋ยวยังไม่หมดนะเดี๋ยวกุ้งเดี๋ยวกุ้งดูกุ้ง
มีกุ้ง
เดี๋ยวให้ดูกุ้ง
มีกั้งมีกุ้งนะคะ
อ่า
แล้วก็มีปลาหมึกค่ะนี่
โอ้
นี่
มาเด้อทุกคนเด้อ
แล้วก็มีไข่แล้วก็มีหมู
อันนี้คือยังไม่ได้ปรุงเลยนะเป็นต้มยำนะกินแบบสดๆเลย
พอซิมมันก่อน
<laughs> มันแย่งกันแล้ว มาชิมดูคำนี้
อื
โอ
ม้
ย
อร่อยมาก
มันแซ่บมากเลยแหลม
โอ้
แซ่บปะ
แซ่บมากเลย
แซ่บมากเลย
อืม อืม สิบเลย
<laughs> ว้า
อืมแซ่บแห้ง
เป็นพันเลย
อืม
อุ้ยหายไปพันเลยวะโอ้ดู <laughs> นี่
แล้วดูปลาหมึก
ซีฟู้ดมาจัดเต็มมากเลยมีทั้งหมึกทั้งกุ้งทั้งอะไรนะกั้ง
นี่ ใช่ทุกคน
หมึกกุ้งกั้ง
ใช่
กั้งกุ้งหมึกเฮ้ยดาวให้ไข่แตกแล้วโอ้ถ้าเคลียร์แห้งหมด
อุ้ย อุ้ยไข่แตก
<laughs> กินไข่ก่อนกินไข่ก่อน
อืม
ปิ้นวะ
อร่อยมากลุงขอลองกั้งเลยนะ
เป็นตัวตัวเลยเฮ้ย เป็นไงเนื้อกั้ง
อืมดีมาก
สดไหมอาหารแบบแถวนี้น่าจะอาหารทะเลน่าจะสดมาก
สดมาก ใช่
อยู่ขนอมนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ
อืมเด็ดลุง
เออ
ไม่อยากว่างตะเกียบเลยค่ะ
โอ้ยนี่นี่มาแล้วนี่
นี่กากหมู
กากหมูกากหมูอ๋อ ใส่เลยใส่เลยเอ
ลงเลยเด้อ้
ย อืมโอ้โห <laughs> ไปอดเดี๋ยวมันจะใส่นี่
โอ้แสบแห้ง
แซ่บปะ
แซ่บแม่งเลย
แซ่บแม่งแล้วดูเนื้อปลาหมึก
อืม
<laughs> หอมต้มยำมาก
อืมอร่อยมาก
ชื่อร้านอะไรนะนายโก
นายโก
เตี๋ยวต้มฌัมชามยักษ์ ดีนะแบบมาเหมือนแบบกินหลายๆคนนะสั่งชามเดียวแล้วกินหลายๆคนได้
เออ คุ้ม
อืม
ป้ากินหลายแถบ
<laughs>
คุณน่ะ กินก๋วยเตี๋ยวปากกระง่ามเด้
เออเป็นอย่าง
เพราะใส่ลิปฟินเวอร์ค่ะ
อ่า
มีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์น้องดาวเองนะคะ
นี่ขายให้ดูเลย
ลิปฟินเวอร์เนื้อบางเบาทาแล้วไม่ตกร่องไม่เป็นขุยที่สำคัญกันน้ำค่ะทุกคนจ้า
อ่า การจริงเปล่า
กันอีหลีค่ะ
อ่า เดี๋ยวมาทดสอบให้ดู
โอ้ยดอกไม้ตก
อันนี้แบรนด์ดาวเองนะ แล้วดาวใช้จริงๆทุกวัน
ใช่ ใช้ทุกวันเลยค่ะ ไม่ได้ใช้ลิปอะไรเลย มากินข้าวไปเที่ยวก็ใช้ลิปฟินเวอร์นี่แหละค่ะ
อ่ารูปเลย รูปเลยพี่ดาว รูปไม่ทั่วเลย เห็นไหม มีหลุดบ้างแต่หลุดไม่เยอะ อ่า
ใช่
เห็นไหม
นี่
ขายจังไหนลิฟฟินเวอร์
หนึ่งแท่งในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ ตอนนี้มีโปรนะคะ ใครสั่งในไทย สอง แท่งส่งฟรีจ้า
อ่า
ถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้นะคะ อยากบอกคนสปปลาวว่ามีตัวแทนอยู่ที่สปปลาวเลยเด้อแล้วก็มีตัวแทนฝั่งกัมพูชาด้วยนะคะ
อ่า อ่า
สำหรับใครที่อยากได้ลิปฟินเวอร์นะคะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ เบิงสิกินให้เบิง
ผมพูดขนาดเอน่านี่บอกเลยเอน่าทาลิปฟินเวอร์เบอร์อะไรวันนี้
เบอร์ห้าลิปฟินเวอร์เบอร์ยังบ่สนค่ะสนแต่ก๋วยเตี๋ยวค่ะตอนนี้ค่ะ
พูด
อุ้ยลุงล่องล่องล่อง
บอกเลยนะ เข้าน้ำลายแตกตั้งแต่เห็นเธอเท่กากหมูลง
เออ
คือผมเป็นคนชอบกินกากหมูก๋วยเตี๋ยวมาก มีใครเป็นบ้าง คอมเมนต์หน่อย อืม อืมไม่ต้องปรุงเลยเหรอ
ไม่ต้องปรุงเลย
อืม
ปลา
ล่าสุดคนนี้บ่หยุดเลย
บ่หยุดเลยค่ะ
โอ้ใส่แห้งน่ะ
แซ่บแห้ง
แซ่บแม่งบอก
มักอันไหนสุด
เห็นมัน
นี่มักเสียนมันอ่ะตักไป
มันถึงรสชาติต้มยำแบบอร่อยมากค่ะทุกคนอันนี้ไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยนะ
โอ้ไข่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  เขาจะมีไข่แบบไข่ดิบๆมานะแบบลวกๆไข่ออนเซ็นประมาณสามฟอง
เออไข่ออนเซนไข่ลวกๆอืม
อืม ละมุน
แซ่บอีหลีเนาะ อันนี้ไม่ได้อวยนะคะทุกคนจ้ะ อันนี้รสชาติที่เราชอบมากเลยเนี่ย อืม
แล้วดูคนนี้ <laughs> ไอ้นี่นะเต้ขึ้นสีแสบคักเนาะ โอ้ย นี่ของแท้
พอปากบ่ติงเลยอ่ะ มากินอีกบ่
มามากินบ่ มื้ออื่น <laughs> ก็สิมักคัก
คือสิเป็นร้านประจำเลยล่ะ
ความเห็นส่วนตัวนะ คือผมว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่เรากินได้เรื่อยๆอ่ะ ทั้งหมดเลยคือคือไม่ได้รู้สึกว่ามันไอ้นี่เลย
เข้มข้นมาก
มัน มัน มันอร่อยครับ อร่อยมากเลย อันนี้บอกเลยลิ้นผมนะ ไม่เกี่ยวลิ้นคนอื่นนะ แต่ผมว่าต้มยำทุกคนน่าจะเข้าใจแหละว่ามันเป็นประมาณไหน มันไม่ต้องปรุงเพิ่ม
เออเบิร์ดแห้ง
เอา อุ้ย
โอ้ยเอดีน่าเอ้ยดาวบอกว่าอยู่ในร้านอย่าเฮ็ดจังสิเป็นผู้หญิง
ขอโทษเด้อทุกคนเด้อมัน
เฮ้ยพ่ออ่ะ ผู้หญิงผู้ยังแบบไปบ้านหนึ่งอย่าง
เออ คุณยิ่งคุณยาเนาะ
เอาใจ
พ่อไปลูกแล้ว
อ๋อ
เอามาเท่าไหร่
ก็จะมีต้มยำทะเลเดือดสามเก้าเก้ากากหมูกากเจียวยี่สิบเก้าชาเย็นยักษ์สองเก้าเก้าเดี๋ยวห่อเมือกสองสองเก้า
อ่า
นี้สองสองเก้าห่อกลับบ้าน
ห่อกลับบ้าน แล้วก็น้ำขวดหนึ่ง
ก็น้ำ
ร่วมกันเป็นหกร้อยเก้าสิบเจ็ด
เป็นหกร้อย หกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
เออผู้นี้ใจ
บ่แม่น
ขอบคุณนะครับ
โอ้อิ่มแห้งจะลุกยากแห้งสิใส่บิกินี่จังใดเนาะโอ้
นี่ <laughs>